สวัสดีแฟน NEWSPLUS ทุกๆคนครับ วันนี้มีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเช่นเคยในรายการ Star Interview ของเราครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับสาวๆ บอกเลยว่าวันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาอีกด้วย และจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากแฟนๆ NEWSPLUS อีกด้วยจ้าต้อนรับ SWEAT sixteen ครั้งนี้มาก็สดใสกว่าเดิมอ่าแนะนำตัวเป็นทางการกับแฟน NEWSPLUS สักครั้งหนึ่งจ้ะ
せーの สวัสดีค่ะ พวกเรา
เออครั้งนี้มาแจกความสดใสเช่นเคย มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดใช่ไหมเอ่ย ซิงเกิลนี้มีชื่อว่า
ซิงเกิลนี้นะคะที่มาฝากแฟนๆ ทุกคนก็คือซิงเกิล Damage Number สิบ ค่ะ
เออ
ซิงเกิลที่ หก ของพวกเรา Sweat sixteen ค่ะ
อืมความพิเศษของซิงเกิลนี้จ้ะคือยังไงเอ่ย
ก็เพลงนี้นะคะดูแลโดยพี่บอยโกสิยพงษ์นะคะ แล้วก็มีเนื้อหาว่าเหล่าผู้หญิงที่โดน damage จากคนที่เราชอบเนี่ย เป็นรุนแรงระดับ สิบ เลยที่มาที่ไปก็คือพี่บอยเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแผ่นดินไหวนะคะ
อืม
ที่เคยเกิดขึ้นแรงสุดเนี่ยก็คือ เก้าจุดห้า ริกเตอร์ใช่ไหมคะแต่ damage ที่เราโดนเนี่ยก็คือระดับ สิบ เลยก็คือ
เออ
รุนแรงมากๆค่ะ แล้วก็
อืม
นอกจากนั้นเพลงก็ยังมีความแตกต่างจากเดิมด้วยค่ะ
อืมแตกต่างยังไงเอ่ย
ก็สำหรับเพลงนะคะ ปกติเราจะเป็นเอ่อเพลงหวานๆใสๆแต่ว่าครั้งนี้เรามาในมาดของความเข้มและก็ดุดันเพิ่มมากขึ้น
อืม อ่า เออ
ฉะนั้นดนตรีก็เลยมีความเข้มเพิ่มมากขึ้น
สังเกตจากเสื้อผ้าต่างๆ ของน้องๆ วันนี้จะมีความดุดันมากยิ่งขึ้น
วันนี้เรามีลุคใหม่ด้วยนะ
อ่ายังไงใครมีลุคใหม่ ทุกคนเลยปะ
ใช่
อ่าเริ่มจากคนแรกเลยดีกว่า ลุคใหม่ของเรายังไง
ดูสีผมดิ
อ่า เปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้างคะลูก
เออลุคนี้ก็จะเป็นสไตล์ตัวเองมากขึ้นค่ะแต่ว่าผสมผสานกับเอ่อแฟนๆเนี่ยชอบเรียกว่าคุณหนูค่ะก็เลยมีโบเพิ่มมา
อืม อืม สีผมจัดจ้านอยู่นะ
ใช่
เออ
คนแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เออ อ่ะคนต่อไปมัดหมกลูก
มุกนะคะก็อย่างปกติที่จะเห็นกันก็จะเป็นแนวพาสเทลแบบน่ารักน่ารักอันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสีดำแล้วนะคะ
เออ
ก็แต่ว่ายังมีความเป็น character ตัวเองอยู่ก็คือยังมีความน่ารักอยู่ แต่ก็เป็นน่ารักแบบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ คนต่อไปจ้า
ค่ะสัญญานะคะก็เอ่อลุคของสัญญาเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงอยู่แล้วก็เลยเป็นแบบว่าใส่เท่ๆนะคะเพื่อให้เหมาะกับลุคตัวเอง
อ่ะ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเอ่อมีลายลูกไม้เพื่อแบบว่าเพิ่มมีความเอ่อเพิ่มความ androgynous นะคะ
เออ <laughs> ซอนย่ามีลูกไม้ก็แอบความมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวนะ
ความยูนิเซ็กค่ะ
เออ เอาของเรา
ส่วนของพาวนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ที่พาวชอบอยู่แล้วก็จะเป็นเสื้อ crop แล้วก็กางกระโปรงกางเกง อันนี้คือกระโปรงกางเกงนะคะ
อืม
แล้วของพาวนะคะก็จะมี prop เยอะกว่าคนอื่นเพราะว่าเป็น
เออ
center นะคะ
เออ center ก็จะมีความยิ่งใหญ่กว่า กว่าคนอื่นนิดนึง
ก็ยิ่งใหญ่แล้ว
เอาคนต่อไปคนต่อไป
ค่ะของเอนะคะก็จะมีความเอ่อเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงเท่
เออ
ถ้าสมมติว่าไปมีไปไปดูไปดูนะคะ ใน เอ็ม วี เดี๋ยวแต่ว่ายังทุกคนยังไม่เห็นนะคะ
แค่ทรงผมก็เท่แล้วนะ
ใช่ทรง
เออ
โปสเตอร์เนี่ยจะเห็นว่าถ่ายข้าง
อืม
แต่ว่าเราก็ยังมีว่ามีความแบบกระโปรงกางเกงอยู่ มีความสาวอยู่ แต่ว่าเราก็มีความเท่ด้วย
อุ้ยลุคนี้แซ่บมาก
แต่ตอนนี้ตอนตอนนี้เริ่มเริ่มยาวแล้วค่ะ
เออแฟนๆทักปะ
ทักทักอยู่ค่ะ
เออ
กล้าจังเลยนะ
เออผู้นำแฟชั่นแบบทรงผมใหม่เอาคนต่อไปค่ะ
ก็ของแอนเนี่ยนะคะ ก็จริงๆแล้วน้องพาวเนี่ยเป็นคนออกแบบชุดของทุกคน
อืม
ส่วนร่วมของดีไซเนอร์ แล้วก็น้องพาวก็จะดูลุคของแต่ละคนว่าเหมาะกับแบบไหน แล้วก็ถามพี่ๆว่าชอบแบบไหน
อืม
ก็อย่างของแอนเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นคนเซ็กซี่ค่ะ
เออเซ็กซี่ค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบแนวแบบไม่ได้หวานมากอยู่แล้ว แล้วก็เลยน้องก็เลยออกแบบมาให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็บอกน้องไปว่าอยากได้เสื้ออย่างนี้นะ กระโปรงก็ขอเป็นแบบมีกางเกงด้วยละกันจะได้เต้นสะดวกด้วย
เอออ่ะคนสุดท้าย
ส่วนของเฟรมเนี่ย
ไอรีน
เฟรมชอบขายาว
ใช่
เฟรมชอบขายาวเอวสูงอยู่แล้วค่ะแล้วก็แบบว่าคือชอบแบบคือเหมือนแบบว่า
อืม
มีความ feminine หน่อย
ใช่อยากให้มันดู elegant นิดนึงแล้วก็ด้วยความที่เป็นลูกไม้ใช่ไหมก็เลยพยายามหาผ้าลูกไม้ที่ค่อนข้างเข้ากับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ในการทำเป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเอวสูงมันก็สูงมากแล้วใช่ไหมเขาก็เลยคิดกันว่าเอ้ยแล้วเสื้อมันจะต้องแบบตัวเล็กขนาดไหนนะเออจะถึงจะได้แบบดูมีอะไรเหรอถ้าเป็นเสื้อแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ๆบุ้ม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 
เออ <laughs> เรียกว่า Sweat Sixteen กลับมาในครั้งนี้ก็จะเป็นแบบว่าลุคที่แซ่บแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้น ใช่ไหมแฟนๆว่ายังไงบ้าง
แฟนๆว่ายังไงบ้าง
อ่า
ส่วนแฟนๆนะคะ ก็รู้สึกแบบว้าวกันมากเหมือนกันก็คือแฟนๆเนี่ยเพิ่งได้เห็นลุคใหม่ของเราด้วย
อืม
แล้วก็เพิ่งได้ฟังเพลงแล้วก็เห็น performance ครั้งแรกของเราด้วยนะคะ
อืม
ผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้เอง เขาก็รู้สึกว้าวมาก โอ้โห ชุดสวยมากครับ ทุกคนสวยมาก สวยปังอย่างเงี้ยทุกคนก็ชอบ
สุดปัง
สุดปังกันไปเลยนะคะแล้วก็หลายๆคนก็เขามีคอมเมนต์ในเรื่องของท่าเต้นกันซะเยอะเลยว่าท่าเต้นเต้นหนักกันมากเลยค่ะใช่ไหมคะน้องแอนจริงๆแล้วท่าเต้นเรามีหลากหลายแนวมาก
เออ อืม เออหลากหลายยังไงบ้างซิงเกิลนี้
ดูเรื่องการเต้น
ค่ะก็
อธิบาย
หลากหลายมากด้วยแนวดนตรีก็ที่เปลี่ยนไปจากทุกเพลงมีความแบบเท่มากขึ้นดุมากขึ้นท่าเต้นก็เลยจะยากตามค่ะยากกว่าทุกเพลงที่ผ่านมาด้วยก็จะมีสี่สไตล์ด้วยกันนะคะ
อืม
มีฮิปฮอปแจ๊สฟังก์ rocking แล้วก็บัลเล่ต์ด้วยค่ะ ก็จะไปรวมอยู่ในท่อนโซโล่ที่พวกเราเนี่ยจะมีการแบ่ง part เต้นกันด้วย ส่วนน้องพาวเนี่ยจะได้เต้นบัลเล่ต์คนเดียวเพราะน้องพาวเรียนมาตั้งแต่เด็กก็จะแบบว่าสามารถเต้นบัลเล่ต์ได้นะคะ
เออ เราทุ่มเทขนาดไหนกับซิงเกิลนี้ที่จะมาเสิร์ฟให้แฟนๆในครั้งนี้
ก็จริงๆ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเพราะว่าพวกเราก็ห่างหายจากการทำซิงเกิลเนี่ยไปค่อนข้าง
อืม อืม
ที่จะนานอยู่พอสมควร ด้วยความนานอันนี้เราก็ใส่เต็มใส่
เออ
ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า เพลงท่าเต้นแล้วไหนจะเป็นเรื่องของ เอ็ม วี อีก เอ็ม วี เราได้นำเทคโนโลยีที่แบบว่า
อืม
จากฮอลลีวูดเลยค่ะ
อืมเล่นใหญ่ไปกับพริบนะ
คือปกติเวลาเป็น all ซี จี เนี่ยเขาจะทำ background มาแล้วก็มาถ่ายเราเก็บไว้ใช่ไหมคะแต่ว่าของเราเนี่ยออกแบบ
อืม
background พร้อมๆไปกับการถ่าย
อืม
ไปด้วยเลยเพื่อให้เราที่เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ได้ได้รู้มุมของพวกเราเองพร้อมกับมองว่า เอ็ม วี ของเรานั้นจะออกมาเป็นประมาณไหนแล้วก็ไปทำต่อ
อืม
ต่อจากนี้ก็จะมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก
ยิ่งใหญ่เล่นใหญ่มากเกิน
เออ เรียกเรียกว่าเก็บกดในช่วงโควิดที่ผ่านมาใช่ไหมก็คือว่าครั้งนี้ก็คือปล่อยดังๆให้ให้แฟนๆไปเลยใช่ปะเออเหนื่อยไหมทุ่มทุ่มเทกันขนาดนี้แต่ละคน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อืม
ก็มีความเหนื่อยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราอยากทำให้แฟนๆ ได้เห็นพัฒนาการของพวกเรา เราก็ทำเต็มที่ที่สุดในเพลงนี้เลยค่ะ ก็
อืม
อย่างแบบตอนอัดเนี่ยเราก็พยายามแบบปรับเรื่องการร้อง เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันจะหนักกว่าเพลงก่อนๆ เพราะดนตรีเนี่ยมีความหนักมากๆกับกว่าเพลงก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากปล่อยออกไปพี่ถามถึงกระแสตอบรับจากแฟนๆในครั้งนี้สิหน่อยสิเป็นเป็นยังไงบ้าง กระแสตอบรับแบบว่าหลังจากที่ทุกคนแบบตั้งตารอมานาน Sweat Sixteen ครั้งนี้กลับมาแหวกแปลกแนวไปเลย อืม
กระแสตอบรับจากแฟนๆ นะคะ ก็ถือว่าทุกคนรู้สึกแบบว่ายังไงนะ ทุกคนตื่นตา
ตื่นตาตื่นใจ
รู้สึกแปลกใจ เฮ้ย นี่มันไม่เหมือน Sweat Sixteen ที่รู้จักนี่นะ
เออ
มีการแบบว่าโตขึ้นดูแบบอูดูสาวขึ้นนะ
อืม
แบบดูแซ่บขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะอ๋อแล้วก็ช่วงที่เราปล่อยเพลงกันแรก
อืม
ๆ ใช่ไหมคะ แฟนๆ ก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยท่าเต้นมันจะออกมาเป็นยังไงนะ แล้วพอเขาได้ดูท่าเต้นของเรานะคะ ก็ประมาณว่าหายใจกันยังไง เพราะว่าเราเต้นกัน
เต้นหนักมาก
หนัก มากๆจริงๆค่ะแบบสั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 บ
อืม happy ไหมพอได้เห็น feedback จากแฟนๆค่อนข้างที่จะดี แล้วก็แบบว่าชื่นชมกับพวกเรา
happy มากๆ
เออหายเหนื่อย
หายแน่เลย
รู้สึก
หายเหนื่อยเลย
ความพยายามที่แบบว่าซ้อมมาเนิ่นนานนานมาก
เออ
รู้สึกมันแบบเฮ้ยแฟนคลับแบบรู้สึก
ชอบนะ
ชอบนะ เราก็รู้สึกดีใจนะ รู้สึกมีแรงฮึบขึ้นค่ะ
อืมตอนนี้มี challenge ต่างๆ ให้แฟนๆได้ทำกันหรือยังได้เล่นได้ร่วมสนุกกันหรือยังเอ่ย
ค่ะก็จริงๆจะมี challenge ใน TikTok
อืม
สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ ก็ไปติดตามได้ทางอ่า TikTok ของ Sweat Sixteen ได้เลยค่ะก็จะคอยอัปเดต
อืม
challenge อยู่เรื่อยๆ จริงๆ เพลงนี้เนี่ยจะมีหลาย challenge ด้วยก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตาม
อืม
แล้วก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจของ Sweat Sixteen เลยค่ะ
เออ
ขอฝาก Sweat Sixteen นะคะ ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตาม Sweat Sixteen พิมพ์คำว่า S W E A T ตามด้วยเลข สิบหก นะคะ ในทุกช่องทางโซเชียลเลยค่ะ
อืมแล้ววันนี้ Sweat Sixteen มาถึง NEWSPLUS ทั้งทีนะครับ ก็จะไม่พลาดที่จะนำซิงเกิลนี้เป็นแบบน้ำจิ้มก่อนนะ เออถ้าเต้นเล็กๆน้อยๆเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึง <laughs> มาฝากแฟนๆอีกด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอส่งมอบอ่าสตูดิโอแห่งนี้ให้กับน้องๆจาก Sweat Sixteen กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงนี้ที่มีชื่อว่า Damage
Number ten
เออ
และมันคอยวีดวีดคิดถึงเธอเสมอและมันคอยกรีดกรีด repeat ว่าฉันรักเธอจิตใจมันจี๊ดจี๊ดนี่ฉันเป็นอะไรเหรอถ้าให้คะแนนฉันอยากได้เธอเป็นแฟนขอบอกเลยคนตรงหน้าที่ฉันเห็น คือ damage number ten
อ่า Damage number ten.